ทริคการตลาด สิบสอง อย่างที่นักการตลาดใช้ทำให้คุณซื้อของมากขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวเลย <laughs> เป็นอะไร ก็มี สิบสอง อย่างนะ ทริคนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าเนาะที่เข้ามาขายของในออนไลน์ มันมีทริคบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยขายของได้มากขึ้นทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้ง่ายมากยิ่งขึ้น หรือถ้าสมมติว่าคุณเป็นลูกค้าคุณก็อาจจะรู้เอาไว้ แล้วก็จะได้ระวังตัวนะคะ ไม่เผลอไม่พลาดซื้อของเยอะจนเกินไปเนาะทริคแรกนะคะเรียกว่า Halo Effect นะคะ Halo Effect ก็คืออะไรก็คือ first impression หรือว่าเวลาที่เขาเห็นคุณครั้งแรกเนี่ยเขารู้สึกหรือว่ารับรู้กับแบรนด์ของคุณเนี่ยว่ามันเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าคุณทำออนไลน์เนี่ยแล้วรูปคุณกากพูดตรงเลยว่ากากรูปคุณอ่อนดอยมากรูปคุณดูไม่ดีเลยหรืออะไรเงี้ยมันดูแล้วมันไม่น่าเชื่อถืออะมันดูเหมือนเป็นมิจฉาชีพ มันดูเหมือนเป็นสแกมเมอร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ทำให้ทำไมมันก็ทำให้คนเนี่ยอาจจะไม่อยากซื้อของกับคุณ แล้วถ้า first impression หรือว่าความประทับใจครั้งแรกของคุณที่มีต่อลูกค้ากลายเป็นความไม่ประทับใจไปแล้วเนี่ยมันยากมากเลยที่ทำไมที่เขาจะกลายมาเป็นลูกค้าของคุณสองคืออะไรทริคนี้นะคะเรียกว่า serial effect นะคะก็คือสมมุติว่าคุณผ่านด่านและความประทับใจครั้งแรกแล้วแต่เวลาที่เขาเข้ามาที่ร้านของคุณเช่น สมมติว่าเขาเข้ามาที่หน้าเพจของคุณน่ะเขาเห็นอะไรเป็นลำดับที่สองนะคะยกตัวอย่าง cover page ของคุณเนี่ยมันบอกจุดขายบอกจุดเด่นหรือว่าบอกข้อดีของกิจการของธุรกิจของคุณหรือว่าสินค้าของคุณหรือยังหรือว่าเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้มั่วหมดเลยหรือว่าเป็นคำเป็นข้อความอะไรก็ไม่รู้ที่ระบายที่ไม่ได้บอกเลยว่าเฮ้ยคุณมีจุดดีหรือว่าจุดเด่นยังไงรวมถึงสิ่งนี้นะคะที่เจ้าของกิจการหลายคนพลาดมากเลยก็คืออะไรก็คือไม่มี ซี ที เอ หรือ call to action call to action ก็คือการบอกให้ลูกค้าเนี่ยทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะเราลองคิดดูง่ายๆคนส่วนใหญ่เอาเวลาที่เขากดเข้ามาในเพจเรานะสมมุตินะว่าเขากดมาในเพจเราหรือเขาอาจจะกดไปที่โปรไฟล์ TikTok เราหรือว่า ไอ จี ของเราหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะแปลว่าอะไรแปลว่าเขาสนใจในเรานะแปลว่าเขาสนใจสินค้าของเราแล้วคุณมีไหมอะที่ที่บอกว่าเขาเนี่ยจะสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนอ่านะคะยกตัวอย่างตีน่าเนี่ยเปิดมาในเพจปุ๊บสิ่งที่ตีน่าอยากขายเลยคืออะไรคือหนังสือตีน่าและตีน่าเขียนไว้เรียบร้อยเลยว่า add ไลน์ไปซื้อนะจ๊ะข้อสามคืออะไรข้อสามเนี่ยเรียกว่า recency effect นะคะ recency effect ก็คืออะไรก็คือถ้าเขาเห็นคุณเป็นคนล่าสุดหรือว่าเห็นคุณเป็นคนสุดท้ายเนี่ยมันจะมีโอกาสที่เขาจะซื้อกับคุณมากกว่านะคะยกตัวอย่างถ้าเป็นสมัยก่อนสมมติว่าคุณจะต้องไปซื้อของร้านนั้นร้านนู้นร้านนี้แล้วคุณอยากที่จะเปรียบเทียบราคาใช่ไหมคุณไปร้านที่หนึ่งคุณไปร้านที่สองไปร้านที่สามร้านที่สามเนี่ยอาจจะแพงกว่าร้านอื่นๆนิดหน่อยแต่ถ้าคุณขี้เกียจย้อนกลับไปร้านที่สองร้านที่หนึ่งหรืออะไรเงี้ยคุณก็จะตัดสินใจซื้อที่ร้านที่สามใช่ไหมซึ่งมันก็เข้าสู่ข้อที่สี่ก็คือ mere exposure effect นะคะแปลว่าอะไรแปลว่ายิ่งเขาเห็นคุณบ่อยมันก็มีโอกาสที่เขาเนี่ยจะชอบสินค้าของคุณแล้วก็เชื่อใจคุณมากขึ้นนะคะเราทำยังไงให้เขาเห็นเราเป็นคนสุดท้ายหรือว่าเห็นเราเป็นคนล่าสุดเนี่ยก็คือการอะไรก็คือการโพสต์บ่อยๆก็คือการลงโซเชียลบ่อยๆเพื่อที่เราจะได้อยู่ในใจเขาตลอดตลอดนะคะมีคำคำหนึ่งในภาษาอังกฤษที่ตีน่าชอบมากเลยก็คือคำว่าอะไรก็คือคำว่า Out of sight out of mind แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเราอยู่ห่างไกลสายตาเขา ถ้าเราไม่มาอยู่ต่อหน้าเขาบ่อยๆ เขาก็จะทำไมเขาก็จะลืมเราไปนั่นเอง ต่อไปข้อที่ห้านะคะคืออะไรคือ FOMO นะคะหรือว่า fear of missing out นะคะมันก็คือการกลัวที่จะพลาดบางสิ่งบางอย่างไปนะคะเพราะว่าคนเราเนี่ยไม่อยากที่จะรู้สึกสูญเสียนะคะง่ายๆเลยวิธีที่คุณจะสร้าง FOMO นะคะก็คือการให้ deadline นะคะหรือเวลาที่เราขายสินค้าเนี่ยเราจะเห็นใช่ไหมโปรโมชั่นมันจะต้องมีวันหมดเขต ไม่ใช่แบบว่าจัดโปรแล้วก็โปรมาตลอดเลย หรือว่าโปรมันห่างไกลเกินไป เช่น เราขายเดือนมกราแต่โปรโมชั่นหมดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาอะไรเงี้ยนั้นก็ยาวไปนะนั่นก็นั้นก็ยาวไป หรือถ้าสมมติว่าสินค้าเรามันมีจำนวนจำกัดอ่ามันมีแค่ ห้า ชิ้น สิบ ชิ้นเหลืออะไรเงี้ยเราก็บอกเขาเนาะแต่ว่าก็บอกตามความเป็นจริงเนาะว่ามันจำกัดเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่หรือว่าได้แค่อีกกี่คนเท่านั้นหรืออะไรอย่างนี้นะคะ trick หรือเทคนิคนี้เนี่ยมันก็จะทำให้คนเนี่ยตัดสินใจซื้อเร็วขึ้น ข้อที่หกนะคะก็คือ compromise effect นะคะ compromise effect ก็คืออะไรก็คือถ้าคุณมีสินค้าแล้วคุณเสนอสินค้าไปแค่อย่างเดียวนะลูกค้าจะตัดสินใจแค่ว่าอะไรแค่เอาหรือไม่เอานะคะเพราะฉะนั้นวิธีการเนี่ยคืออะไรคือให้ option เขาหน่อยหรือว่าให้ตัวเลือกเขาหน่อยนะคะเวลาที่ลูกค้าเข้ามาถามเกี่ยวกับสินค้าเราเนี่ยแทนที่เราจะเสนอไปแค่อย่างเดียวนะคะเราสามารถเสนอได้อย่างน้อยสามอย่างเลยก็คืออะไรก็คือตัวที่เขาอยากได้แล้วก็มีตัวที่ทำไมที่แพงกว่าไอตัวที่เขาอยากได้รวมถึงตัวที่ราคาต่ำกว่าด้วยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่รู้นี่เขาอาจจะอยากได้ตัวที่ดีกว่าตัวที่ราคาสูงกว่าเราก็อาจจะขายตัวนั้นได้หรือเขาอาจจะอยากได้ตัวที่มันราคาต่ำกว่าก็ได้เพราะว่าเขาอาจจะไม่อยากซื้อตัวกลางกำลังซื้อเขาไม่ถึงหรือเขารู้สึกว่ามันแพงหรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็อาจจะมาซื้ออันที่ต่ำกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเสนอเนี่ยเสนอไปอย่างน้อยสามอย่างเราก็จะมีโอกาสในการปิดการขายเพิ่มมากยิ่งขึ้นซึ่งเข้าสู่เทคนิคที่เจ็ดนะคะสิ่งนี้เรียกว่า anchoring นะคะก็ต่อเนื่องจากทริคเมื่อกี้เลยเวลาที่เราขายใช่ไหมเรามีหนึ่ง สอง สามโดยที่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเน้นขายอันที่สองนะคะก็คืออันกลางทีนี้เนี่ยอันที่สามเนี่ยจริงๆแล้วถ้าราคามันสูงกว่านิดหน่อยเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้เอฟเฟกต์อะไรนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าราคามันสูงกว่าอันที่สองมากๆจริงๆสิ่งนี้จะทำให้คนเนี่ยตัดสินใจซื้ออันที่สองได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะยกตัวอย่างเช่นพวกนายหน้าขายบ้านนะคะโดยเฉพาะถ้าสมมติว่าเขาขายบ้านหรูหรืออะไรอย่างนี้เนาะแล้วถ้าสมมติว่าเขาเป็นคนขายที่เก่งเนี่ยเวลาเขาพาลูกค้าเขาไปดูบ้านเนี่ยบ้านหลังแรกที่เขาพาไปดูนะจะแพงหูฉี่เลยนะอาจจะแบบว่า ยี่สิบสามสิบ ล้านหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะแล้วบ้านหลังที่สองเนี่ยจะเป็นบ้านที่อยู่ในงบของลูกค้าที่เขาพาไปดูนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอไปแบบเสนอแพงไปแล้วเนี่ยในใจของเราเนี่ยบางทีเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ซื้อไม่ได้ไม่ไหวไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวขอดูวันต่อไปมันทำให้อันต่อไปเนี่ยมันตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าตัวลูกค้าเองเนี่ยไม่ว่าเราจะเสนอขายอะไรก็แล้วแต่นะติน่าบอกเลยอะไรก็แล้วแต่จะของถูกของแพงหลักร้อยหลักหลักพันหลักหมื่นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะชอบปฏิเสธบอกปฏิเสธตอบไม่เป็นอัตโนมัติของเขาเลยคือมันเหมือนแบบเป็นกลไกบางอย่างของมนุษย์ที่เวลามีคนมาเสนอขายอ่ะเราจะตอบไม่ไว้ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเสนอที่แบบแม่งแพงหูฉี่ไปเลยเสนอแบบโยนไปก่อนเพราะว่าอะไรเพราะเขาจะได้ตอบไม่ให้เขาสบายใจพอเขาตอบไม่แล้วเขาสบายใจไปแล้วเหมือนเขาชนะไปแล้วให้เขารู้สึกชนะเข้าใจว่า ตอบไม่โอเคสบายใจและค่อยมาเสนออันที่สองอันที่สามเขาจะตอบใช่ได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะถ้าสมมุติว่าราคามันอยู่ในใน range ที่เป็นกำลังซื้อของเขานะคะข้อแปดนะคะก็คืออะไรก็คือในเรื่องของ choice overload เนาะก็คือเมื่อกี้ที่ติน่าบอกว่าให้มีอย่างน้อยสาม option ใช่ไหมแต่จริงๆเนี่ยไม่ควรจะมีเยอะมากเกินไปนะคะเพราะว่าถ้ามีเยอะมากเกินไปเนี่ยจริงๆมันมีงานวิจัยนะคะจากอเมริกาเนี่ยเขาทดลอง ให้ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งเนี่ยขายแยมนะคะทีนี้เขาก็ลองดูว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่ามีแยมสามยี่ห้อมีแยมห้ายี่ห้อกับมีแยมเป็นสิบยี่ห้อเลยเนี่ยคนซื้อเนี่ยจะเลือกซื้อแบบไหนมากที่สุดนะคะซึ่งผลก็ปรากฏว่าถ้ามีสามยี่ห้อกับห้ายี่ห้อเนี่ยคนจะเลือกซื้ออย่างใดอย่างหนึ่งมากที่สุดแต่ถ้าสมมติว่ามีเกินมากกว่านี้นะคะเช่นมีเป็นสิบยี่ห้อเลยลูกค้าจะเลือกที่จะไม่ซื้ออะไรเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีเยอะเกินไปนะถ้าสมมติว่าคุณให้ option เขาเยอะเกินไปเนี่ยให้ตัวเลือกเขาเยอะเกินไปอย่างที่น่าบอกเลยถ้าห้าเนี่ยคือ max สุดแล้วแต่ถ้าดีเนี่ยคือสามถ้าห้าเนี่ย max สุดถ้าเกินมากกว่าห้าเนี่ยเขาจะงงนะคะแล้วทำไมแล้วพองงเขาก็จะคิดมากพอเขาคิดมากเขาก็เออเอาไว้ก่อนละกันงั้นยังไม่ซื้อนะคะจำไว้เลยว่าคนงงไม่ซื้อคนซื้อไม่งงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราให้ตัวเลือกเขามากเกินไปหรือเวลาที่เรานำเสนอสินค้าถ้าข้อมูลมันเยอะเกินไปเขาก็จะทำไมเขาก็จะบอกว่าขอคิดดูก่อนอ่าเพราะว่าอะไรมันเยอะเกินไงเข้าใจป่ะคุณเคยป่ะคุณไปซื้ออะไรสักอย่างแล้วแบบว่าข้อมูลมาเป็นพืช <laughs> มันก็เยอะเกินไงมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเนี่ยขอคิดดูก่อนนะคะต่อไปข้อเก้านะคะข้อเก้าเนี่ยเรียกว่า framing effect นะคะหรือว่าการ positioning นั่นเองการ positioning เนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็คือการอะไรมันก็คือการใช้คำนะหรือการ present การเสนอสินค้าหรืออะไรอย่างนี้เนาะว่าเราเสนอไปยังไง effect นี้นะคะเขาเคยมีการวิจัยเนาะโดยการเอาหมอสองคนเนี่ยมาพูดสิ่งที่ความหมายบรรทัดสุดท้ายเนี่ยเหมือนกันเลยนะแต่ว่าพูดแตกต่างกันนะคะโดยที่คุณหมออ่ะให้ตั้งชื่อเป็นคุณหมอ A ละกันนะคะคุณหมอ A เนี่ยบอกว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าคุณมารักษากับเราเนี่ยคุณมีโอกาสรอด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่านะคะนี่คือหมอ A หมอ B นะหมอ B บอกว่าอะไรหมอ B บอกว่าเฮ้ยถ้าคุณมารักษากับเราเนี่ยโอกาสเสี่ยงที่คุณจะไม่รอดชีวิตเนี่ยคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะปรากฏว่าอะไรปรากฏว่าคนเนี่ยไปรักษากับหมอ A มากกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าหมอ A อ่ะคำพูดของเขาอ่ะมันฟังดูแล้วมันไอ้นี่กว่าไงมันน่าซื้อกว่าไงมันได้กำลังใจกว่าไงมัน positive กว่าว่าเฮ้ยอ๋อถ้าไอ้นี่นะรักษากับหมอคนนี้นะโอกาสรอด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในขณะที่หมอ B จริงๆก็พูดเหมือนกับหมอ A แหละก็คือโอกาสเสี่ยงที่จะตายคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ดันไปชูนั้นบอกว่าเฮ้ยคุณมีโอกาสที่จะตายเสียชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนก็ทำไมคนก็ไม่อยากซื้อนะคะเพราะนั้นระวังดีๆเนาะในเรื่องของการ framing ในเรื่องของการใช้คำเวลาที่คุณเสนอสินค้าต่อไปข้อที่สิบนะคะข้อที่สิบเรียกว่า IKEA Effect อ่าคืออะไรง่ายๆเลยนะถ้าคุณเคยไป IKEA เนี่ยคุณจะรู้ว่าพอคุณเดินเข้าไปเนี่ยมันจะมีกระดาษแล้วก็ดินสอเอาไว้ให้เราถูกต้องว่าอ่าพอมีกระดาษกับดินสอเนี่ยมันก็ทำให้เราอยากใช่ไหมอยากจดอยากเขียนสมมติว่าเราเห็นนู่นเห็นนั่นเห็นนี่เราก็จะจดตัวเลขไว้แล้วก็จะเขียนตัวเลขไว้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็มีการวิจัยมาแล้วนะคะว่าสิ่งนี้เนี่ยมันทำให้คนเนี่ยอยากที่จะซื้อของเพิ่มมากยิ่งขึ้นรวมถึงถ้าเขียนไปแล้วอ่ะมันก็ทำให้เขาทำไม commit อะว่าแบบเฮ้ยเขียนไปแล้วอ่ะต้องซื้อเดี๋ยวต้องไปหยิบตรงทางออกหรืออะไรอย่างงี้อ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณขายของในโซเชียลเนาะคุณอาจจะไม่สามารถมีคนเข้ามาที่ร้านได้ แต่คุณสามารถที่จะขอ engagement หรือทำให้คนมีส่วนร่วมได้ ไม่ว่าจะบอกให้คนคอมเมนต์บอกให้คนกดไลค์หรือบอกให้คนเสนอแนะขอความคิดเห็นต่างๆนานาก็ได้ หรือถ้าสมมติว่าคุณส่งของมาให้เขาใช้แล้วเนี่ยแทนที่จะส่งของเฉพาะที่เขาซื้อใช่ไหมคุณอาจจะส่งตัวอย่างนะของสินค้าอื่นๆไปให้เขาด้วยก็ได้ เพราะถ้าสมมติว่าเขาได้ลองจับเขาได้ลองใช้ แล้วสมมติว่าเขาชอบหรืออะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสมากยิ่งขึ้นที่เขาจะกลับมาซื้อของกับคุณอีกต่อไปข้อ สิบเอ็ด นะคะ ก็คือการทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าถ้ามาซื้อกับคุณเนี่ยความเสี่ยงมันจะน้อยที่สุด ซึ่งการลดความเสี่ยงนะคะ สามารถทำได้โดยการให้การันตีนะคะคุณอาจจะให้การันตีความพึงพอใจหรืออะไรก็แล้วแต่ สิบสี่ วัน สามสิบ วัน หนึ่ง เดือนหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะเพื่อทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าสมมุติว่าคุณไม่สามารถให้การันตีได้ สินค้าของคุณมันการันตีไม่ได้ มันให้คืนไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแปลว่า marketing คุณหรือการตลาดคุณต้องดีกว่าเดิม สอง เท่า คุณต้องสร้างความเชื่อใจมากกว่าร้านอื่นๆ branding คุณต้องดีกว่าที่อื่น สอง เท่าหรืออะไรอย่างนี้เลยนะ เพื่อที่ว่าอะไรเพื่อที่ว่ามันจะได้มากลบตรงข้อด้อยตรงนี้ ต่อไปอันที่ สิบสอง นะคะ ก็จะช่วยเสริมอันที่ สิบเอ็ด เนาะก็คืออะไรก็คือในเรื่องของ social proof นะคะ หรือว่า review นั่นเองนะ คุณมีรีวิวการใช้งานจากลูกค้าหรือเปล่า ลูกค้าบอกว่าอะไร มันใช้ดีจริง ๆ หรือเปล่า มันใช้ได้ผลจริง ๆ หรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยเหมือนกันเนาะถ้าสมมติว่าคุณไม่มีในเรื่องของการันตีนะคะ แต่จริงๆถึงจะมีหรือไม่มีอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยเนาะเพราะว่าลูกค้าเขาอยากมั่นใจไงว่าเฮ้ยเขาซื้อของกับคุณไปเนี่ยแล้วมันจะได้ผลจริง ๆ มันจะใช้ดีจริง ๆ มันจะมีประสิทธิภาพจริง ๆ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูว่าเฮ้ยคุณอยากที่จะเอาไหนไปใช้นะคะ แล้วถ้าคุณชอบแบบไหน คุณชอบข้อไหนเนี่ยพิมพ์มาข้างล่างได้เลยนะ สมมติว่าชอบข้อ ห้า พิมพ์ ห้า ชอบข้อ หก พิมพ์ หก ชอบข้อ เจ็ด พิมพ์ เจ็ดจำตัวเลขไม่ได้ก็พิมพ์อะไรมาก็ได้ที่ตัวเองจำได้นะคะ นี่เห็นไหมติน่ากำลังใช้ trick อยู่ติน่ากำลังขอ engagement นี่ <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คอมเมนต์มาข้างใต้นะคะแล้วติน่าจะได้ได้ feedback ด้วยเนาะจะได้รู้ว่าเออคุณชอบคลิปอะไรแบบนี้นะคะติน่าจะได้ทำมาเพิ่มอีกเนาะสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ